สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยละกันนะก็ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม toramonline เกม MMORPG ไม่ Open World นะฮะ โอเค วันนี้ผมพูดถึงคำแนะนำสำหรับมือใหม่ที่คิดจะมาเล่นเกมนี้ในยุคนี้กัน ก็พูดก่อนเลยแล้วกันว่าตอนนี้มันอยู่ในอีเวนต์ collabo ระหว่างtoramonline กับอีเวนต์จากแอนิเมะ Re:Zero นะฮะ เป็นแอนิเมะที่ตีเป็นไม่ใช่แอนิเมะดิ เป็นอีเวนต์ที่ตีไม่ยากมือใหม่ก็ไปตีได้นะฮะ โอเคสำหรับเรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือ เรื่องของการเดิน quest นะฮะก็สำหรับมือใหม่อาจเจอปัญหาการเดิน quest นะฮะ การเดิน quest ก็คือพวกปัญหาเรื่องการตีมอน พวกการตีบอสเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเนาะแต่ว่า ผมจะมาพูดถึงการให้ละเอียด แต่ก็ไม่ยิบนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปพูดเรื่องกับการตีบอสในการเดิน quest ก่อนเลยดีกว่านะฮะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่อง การตีบอสนะฮะเรามาพูดถึงเรื่อง เกี่ยวกับการเดิน quest ก่อนดีกว่า การเดิน quest จะมี การกระทำย่อยๆอยู่ไม่กี่ประเภท ประเภทที่1คือเก็บรวบรวมของ quest นี้ไม่ยากแค่ไปตีมอนเพื่อ drop ของตามที่มันระบุก็ง่าย หลักในการก็คือหลักในการหาของมอนก็คือไปที่ character นะแล้วก็ quest มันจะบอกเลยว่า quest ที่เราต้องทำมีอะไรบ้างสมมติว่ามันจะเป็นที่ต้องหาเนี่ยมันจะมีแว่นขยายบอกเราว่าของนั้นอ่ะมัน drop จากมอนตัวไหนและ drop ที่ไหน ให้เปิดแผนที่แล้วไปตามแผนที่ที่มันระบุนะฮะ แผนที่สมมติว่าเรารู้แล้วว่าเราต้อง drop มอนจากตัวไหนแต่เราไม่รู้ว่าอยู่แบบไหนอยู่แบบไหนใช่ไหม ก็ให้เปิดแผนที่แล้วก็หาเอาชื่อว่า มันอยู่แบบไหนนะฮะ อาจจะอธิบายงงนิดนึงต้องขออภัย แล้วพอเราถึงแบบนั้นแล้วเนี่ยเราต้องตีมอนตัวไหนวิธีการดูว่า มอนตัวไหนที่มัน drop ของ quest เราให้กดตรงตัวมอนแล้วกดเช็คตรงนี้ ถ้าตัวไหนมันเป็น quest มันจะขึ้นขีดแล้วก็ด้านหลังเขียนว่าของ quest นะฮะ กับ quest ประเภทที่2คือ quest ตีบอส quest นี้ไม่ยากเราแค่ได้ไปที่บอสถ้าเกิดว่าเราเข้า cutscene ว่าให้สู้กับบอสเนี่ยปกติมันจะเป็นระดับ normal แบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมไปดู อันนี้พอเราเข้ามาตีบอสแล้วปรากฏว่าเวลเราเนี่ยต่ำกว่าบอสนะสมมติว่าเวลเราต่ำกว่าบอสใช่ไหมแล้วเราไม่สามารถสู้บอสตัวที่อยู่ข้างหน้านี้ไหวให้เราวิ่งกลับไปนะฮะมันจะมีจุดให้หนีอยู่สังเกตจุดสีเขียวๆใน map นะฮะมันจะเป็นจุดเอาไว้ให้หนีเนาะ ซึ่ง ใช่เราต้องรอประมาณ10วิเพื่อหนีแต่เอาจริงในโหมด tutorial ที่เราเพิ่งเล่นเนี่ยมันจะสอนเราออกอยู่แล้วนะฮะแต่ผมจะมาพูดใหม่เพื่อให้เข้าใจกันนะ โอเคพอเราหนีออกมาแล้วเนี่ยเราต้องการกลับเข้าไปสู้ใหม่เพื่อผ่าน quest ให้เรามาดูตรงนี้ difficulty ในตรงนี้นะฮะอันนี้เป็น normal ใช่ไหมให้ปรับเป็น easy easy เนี่ยเลือดบอสจะลดลงมาประมาณเกือบ10เท่าหรือว่าลดลงมาเยอะให้เราพอตีได้ ซึ่งในโหมด easy นี้มันจะไม่ drop ของมีค่ามันเหมือนเอาไว้แค่ผ่าน quest เฉยๆนะฮะ โอเคสำหรับ quest ประเภทต่อไปเป็นที่พูดได้ว่าผู้เล่นใหม่ถือว่าค่อนข้างเหนื่อยนะครับคือEvent Battle Event Battle จะเป็นการต่อสู้ที่เราไม่สามารถให้ คนในปาร์ตี้ไปแบกเราได้นะเพราะว่า มันเป็นแค่อีเวนต์มันเป็นแบบเฉพาะจุดของเนื้อเรื่องนั้น อย่างจุดจุดหนึ่งเลยก็คือเป็น เมืองที่ถูกลืมนะฮะอยู่ไหน นี่ นี่ Lost Town ทีนี้มันจะมีEvent Battle อยู่มันเป็น Event Battle สู้กับหมานะฮะ เราไม่สามารถให้คนในตี้หรือว่าเพื่อนเราเนี่ยไปช่วยได้เว้นแต่เนื้อเรื่องเราจะอยู่เนื้อเรื่องเดียวกันเราจะไปช่วยด้วยกันได้ แต่ว่าถ้าเกิดเรามาคนเดียวเราไม่สามารถหนีหรือว่าไปปรับระดับความยากได้ จุดที่ผมแนะนำก็คือให้ไปที่ Community ฮะตรงนี้ เราไปที่ปาร์ตี้ ให้เรายืมทหารรับจ้าง ให้เราจ้างทหารรับจ้างตรงนี้นะฮะทหารรับจ้างตรงนี้จะช่วยเราได้เยอะมาก แล้วถ้าเกิดเรามีเพื่อนก็เราสามารถยืมทหารรับจ้างของเพื่อนที่เก่งๆได้ ว่าเราไม่มีแบบเขาเรียกว่าไงหรือว่าเรามีกิลด์ใช่ไหมเราก็สามารถยืมทหารรับจ้างของกิลด์ได้เนาะ guild mercenary ตรงนี้ สามารถยืมได้นะถ้าเกิดว่าในกิลด์เรามีคนเก่งๆ โอเคฮะก็จบกันไปแล้วสำหรับการบอกเรื่อง quest อ่ะคราวนี้ผมจะมาบอกถึงเรื่องการ setting ที่ใช้ในเกมนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะ setting ที่ใช้ในเกมนี้จะมีง่ายๆฮะเราไปที่ setting ใช่ไหม ไปที่system ฮะ ตรงโลก system นี้มีตรงไหนที่ต้องปรับบ้างอ่ะอันดับแรกเลยคือ dash คือของผมมันเป็นภาษาอังกฤษนะฮะผมทำในคอมแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษมันจะไม่มีภาษาไทยให้นะฮะ กับ dash ตัวนี้ ให้เปิดเอาไว้นะฮะเพราะว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยปกติเราจะวิ่งอย่างนี้ใช่ไหมพอเราวิ่งไปเรื่อยๆปั๊บเราจะมีจุดที่ dash หรือว่าเร่งวิ่งเร็วประมาณนี้นะฮะเผื่อบางคนถามว่าวิ่งเร็วยังไงนะฮะ แนะนำให้เปิดจะดีมากในการใช้วิ่ง quest มันจะเร็วขึ้นในระดับหนึ่งนะฮะ ต่อ อะไรวะเนี่ยกระทะคืออะไรวะไม่เข้าใจใช่ไหมแล้วกัน อ่ะสำหรับอีกอันหนึ่งคือ Auto Focus Auto Focus หน้าตาเป็นยังไงมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันก่อนเลยแล้วกันเนาะอันนี้ต้องพาไปให้เห็นมอนจริงๆนะฮะ โอเคสำหรับตัวของ Auto Focus คือของผมตอนนี้มันยังปิดอยู่นะฮะคือสมมติว่าผมกดปุ่มเนี่ยกดปุ่ม เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ นะตอนนี้ผมหันหน้าออกจาก monster เอาพวกนี้ละกันสมมติว่าผมหันหน้าออกจาก monster ใช่ไหมกด action ปุ๊บเราจะหันหน้าไปหามัน อันนี้คือเห็นว่ากล้องผมไม่ได้หันไปตรง monster ใช่ไหมเพราะว่าผมปิด auto focus เอาไว้สมมติว่าเราเปิด auto focus นะฮะ สมมติผมเปิดเอาไว้ปุ๊บจึ๊บ แล้วพอเรากด action ปั๊บ กล้องเราจะหมุนตาม monster ทันที สมมุติว่าเราแบบตีมอนอยู่ตีมอนอยู่ใช่ไหมแล้วแบบเราแบบสมมติว่าเราหลุดจากการล็อก monster แล้วก็เราแบบกำลังหลบท่าบอสปุ๊บใช่ไหมเรากดปุ่ม action ปุ๊บ มันจะโฟกัส ซึ่งตรงนี้ถามว่ามันมีข้อเสียตรงไหน มันจะมีข้อเสียครับ เพราะว่าพอตอนเราสู้บอสเนี่ย แล้วเราสู้อยู่ใช่ไหม พอแบบมันมี เดี๋ยวให้เห็นภาพดีกว่า พอเราต่อสู้กับบอสเนี่ย พอเรากด action ปุ๊บใช่ไหม เราจะโฟกัสไปที่บอสปั๊บ อันนี้บอสเล็งที่เราแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมให้มันมีการโจมตีแบบอื่นก่อน เห็นพื้นที่สีแดงๆใช่ไหมฮะ พื้นที่สีแดงนี้เขาเรียกว่าเป็นการโจมตีแบบ skill ของบอสเนาะ ก็สำหรับการโจมตีแบบนี้ เราสามารถวิ่งหลบได้โดยที่เราจะไม่โดน damage การโจมตีของบอสมันจะมีอยู่2ประเภท สำหรับต้นเกมจะมี2ประเภท คือพื้นที่สีแดงกับตีอย่าเปิดค่า แต่ปกติ เดินหลบได้ เราจะหลบได้ต่อเมื่อค่าอัตราการหลบหลีกเราสูงนะครับ ค่าอัตราการหลบหลีกเราสูง เราจะหลบการโจมตีแบบปกติได้นะฮะ ก็สำหรับ auto focus ปิดไว้เพราะว่า พอเราจะ pan กล้องเนี่ย หรือว่าหมุนกล้องเพื่อหนีการโจมตีบอสเนี่ย มันจะทำได้ง่ายกว่า เพราะว่าผมล็อกตรงตัว monster อยู่เงี้ย ผมจะไม่สามารถหมุนกล้องได้นะฮะ จะไม่สามารถ pan กล้องไปไหนมาไหนได้ ยกเว้นขึ้นลงเนาะ มันจะลำบากต่อการหลบ skill บอสนะฮะ เพราะฉะนั้น ตั้งค่าระบบ แล้วก็ auto focus ปิดเอาไว้ ปรับต่อไปก็คืออันนี้ Tapping Other Character พูดง่ายๆคือเราไปกดโดนตัวผู้เล่นอื่น คือการที่เรากดโดนตัวผู้เล่นอื่นเนี่ยมันเหมือนกับเราไปเปิดหน้าต่างเมนู เช่นแบบจะกระซิบ จะเชิญเข้าตี้ เชิญ add friend หรือว่าอะไรอย่างนี้ ผมแนะนำให้ปิดขณะต่อสู้ ปกติเนี่ยมันจะเป็นเปิดนะฮะ มันจะเป็นเปิดเอาไว้ คือพอมันเป็นเปิดเนี่ย มันจะลำบากตรงที่พอเราตีมอนเนี่ย แล้วเรากดปุ่ม action หรือกดปุ่มโจมตีเงี้ย มันจะไปกดโดนตัว character เขา และมันจะกดปุ่มอะไรลำบากนะฮะ อันนี้คือปิดระหว่างต่อสู้กับบอส ที่อันนี้ไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่ามันจะแค่กับบอส เราจะตี คือเราไปตีบอสอะส่วนมากเราก็ไม่เจอผู้เล่นอื่นอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เราก็เจอแค่คนในปาร์ตี้ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ปิดขณะต่อสู้นะ คือพอเราต่อสู้ปั๊บเราจะกดที่ตัว character คนอื่นแล้วมันจะไม่ติดนะฮะ อันนี้จะโอเคขึ้นมาหน่อยเนาะ สำหรับอันนี้ คืออะไร Extreme Shortcut หรือพูดง่ายๆคือ Shortcut พิเศษ สมมติว่าผมปิดเอาไว้ ผมปิดเอาไว้ Shortcut ผมจะมีอยู่แค่4ช่องนะฮะ ว่าถ้าเกิดผมเปิดเอาไว้ ถ้าผมเปิดเอาไว้ปุ๊บ shortcut จะขยายมาเพิ่มอีก2ช่องตรงนี้ มันจะสะดวกในการใช้ skill มากขึ้นนะฮะ เอาล่ะ ต่อไปก็คือ การการ์ดหรือว่าการหลบหลีกตรงปุ่มนี้ ปกติมันจะเซตไว้ที่ auto นะฮะ คือมันจะการ์ดอัตโนมัติ แล้วก็หลบอัตโนมัติ การหลบจะมีอยู่2รูปแบบ การหลบรูปแบบแรกคือการหลบแบบนี้ คือการหลบแบบที่ monster โจมตีใส่เราแล้วมัน miss นะฮะ มันจะขึ้น miss ตรงนี้ กับการหลบอีกแบบหนึ่งก็คือการที่เราหลบแล้วมันจะขึ้นว่า avoid นะฮะ แบบนี้ คือภาษาอังกฤษมันคือ S N N avoidance แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบมันเป็นแบบภาษาไทย คือถ้าเกิดเราอยู่ภูมิภาคไทยเนี่ย เกมมันจะเป็นภาษาไทยใช่ไหม ภาษาไทยมันเขียนคือว่า avoid อันนี้เป็นการหลบที่แบบ การหลบที่เกิดจากตัวเรานะฮะ คือถ้าเกิดว่าเราตั้งเป็น auto เนี่ย avoid มันจะเกิดขึ้นแบบอัตโนมัตินะฮะ ซึ่ง avoid แบบอัตโนมัตินี้ถามว่ามันใช้ได้ดีไหม มันก็ค่อนข้างใช้ได้ แต่ผู้เล่นส่วนมากจะตั้งการหลบแบบนี้เป็นแบบอัตโนมือมากกว่า เพราะอย่างเช่นคลาสที่มันต้องเปิด skill อย่างเทพลมกดที่มันเป็น skill ของหอก เป็น skill ที่แบบทำให้ตัวเราอ่ะบางลง คือตีนัดเดียวคือเราตายแน่ๆ skill นี้เอามาหลบการโจมตีปกติของบอสนะฮะ แล้วก็มันสามารถใช้ combo อย่าง Shadow Step หรือว่า Flash Blast ได้นั่นเองเนาะ สามารถแบบ เรียกว่าดีเราสามารถแบบเคาน์เตอร์บอสได้ประมาณนี้นะฮะ ปุ่มการ์ดก็เช่นกันสำหรับพวกที่เล่นโล่นะฮะ มันปุ่มการ์ดขึ้นให้ตรงด้านข้างๆนี้เหมือนกันเนาะ ข้างๆประมาณนี้ แต่ว่าผมไม่ได้ตั้งค่าไว้ ปกติปุ่มการ์ดมันจะเกิดขึ้นได้อัตโนมัติเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าเหมือนปุ่ม avoid ตรงนี้ หรือว่าปุ่มหลบหลีกเนี่ย เราจะตั้งโล่ขึ้นมาแล้วก็ยกป้องกันมอนเลย ซึ่งอันนี้เป็นการการ์ดแบบ manual ไม่ใช่แบบจังหวะสำคัญที่เราต้องการ์ดเนี่ย มันจะการ์ดให้นะฮะ จะตั้งเป็น auto เนี่ย บางครั้งการการ์ดมันไม่ได้เกิดในจังหวะที่มันสำคัญจริงๆ มันจะลำบากนะฮะ สำหรับต่อไปคือตั้งค่ากราฟิกสำหรับใครที่เครื่อง lag นะฮะ ก็แนะนำนะฮะตรงนี้เลย Auto Player Effect หรือว่า Effect Skill ของ Player อื่นนะฮะ แนะนำถ้าเราเครื่องไม่ไหวจริงๆ ให้ปิดไปเลย ให้ปิดเป็นซ่อนหรือว่าปิดไปเลยนะฮะ ตัวถ้าเกิดใครแบบอยากเห็นความอร่างฉ่างตะการตาให้กดแสดงทั้งหมดนะฮะ คุณจะเห็นทุกเอฟเฟกต์ ยิ่งเป็นจุดที่เขาฟาร์มบ่อยๆ คุณจะเห็น แบบเต็มสองเบ้าตาแม่งแสบตานะฮะ หรือว่าถ้าเกิดใครแบบโอเคเครื่องกลางๆ แล้วอยากเห็นเอฟเฟกต์เพื่อความสวยงามก็เปิดของ Party Member เอาไว้ คือคนที่อยู่ในปาร์ตี้เราเนี่ยเราจะเห็นเอฟเฟกต์ของเขานะฮะ ครับการตั้งค่าต่อไป จำเรื่องพื้นที่เตือนสีแดงของผมได้ไหมพื้นที่สีแดงของ monster ที่มันโจมตีมา กับพื้นที่สีแดงตรงนี้ปกติมันจะเป็น normal มันจะเป็น normal คือมันจะแค่เตือนปกติเลย เราไม่สามารถปรับค่าความเข้มได้ สำหรับใครที่แบบอยากรู้ว่า คือสายตาไม่ค่อยดี และอยากรู้ว่าตรงนั้นมันเป็นพื้นที่สีแดงจริงๆ ให้ปรับเป็น HQ ฮะ HQ ปั๊บเราจะสามารถปรับ ค่าความเข้มของช่องและค่าความหนาของขอบช่องได้ อันนี้มันจะช่วยให้เราแบบเห็นช่องได้ง่ายขึ้นนะฮะ โอเคสำหรับสิ่งต่อไปที่ควรรู้สำหรับมือใหม่ก็คือ เรื่องคลาสเราเริ่มเกมมาเราจะเล่นคลาสอะไรดี ผมบอกตรงนี้ก่อนแล้วกันนะว่าเกม Toram ไม่จำกัดการเล่นคลาสเริ่มเกมมาใครอยากเล่นคลาสอะไรตามสบายเป็นเกมฟรีสไตล์ฮะแต่อาชีพเกมนี้อิสระนะแต่สำหรับคลาสที่ผมจะแนะนำให้เล่นต้นเกมจริงๆจะมี2สาย ก็คือสายของธนูกับสายของเวทเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมนะฮะ สำหรับสายของธนูกับสายเวททำไมผมถึงแนะนำไม่ใช้ มาดูที่คลาสธนูก่อน คลาสธนูจะมี skill หากินอย่างของ Crossfire เป็น skill ที่ต้องชาร์จให้ได้5ระดับนะฮะคือพอชาร์จ5ระดับปุ๊บมันจะแรงมาก แล้วก็คลาสนี้เป็นคลาสที่สู้กับบอสได้แทบทุกประเภทเนื่องจากว่ามันจะมีอุปกรณ์เสริมเรียกว่าลูกธนูเป็นอุปกรณ์ที่จะเปลี่ยนธาตุของคันธนูเราให้ยิงและตามตัวที่บอสตัวนั้นแพ้ เดี๋ยวผมจะบอกเรื่องระบบธาตุทีหลังนะเกี่ยวกับเกมนี้เนาะ แล้วก็อีก skill หนึ่ง skill Recovery Shot skill นี้เป็น skill ที่ทุกคลาสแทบต้องใช้นะฮะส่วนมากที่ไม่ใช้คือคลาสเวทนะคลาสเวทไม่ใช้แต่ทุกคลาสกายภาพใช้หมด มันเป็น skill ยังไงมันจะเป็น skill ที่เราจะปล่อยร่างแยกออกมา ตั้งให้ดู นี่ Recovery Shot skill ที่เราจะปล่อยร่างแยกออกมาปุ๊บ นี่ ซึ่งร่างแยกพอปล่อยออกมาแล้วมันจะยืนอยู่เฉยๆแล้วมันจะโจมตี monster ที่เรา target มันtarget ตัวนี้ และก็มันวิ่งเข้ามาในระยะเราแปะ สังเกตดีๆ หลอด MP ตรงนี้ผมมันจะเด้งขึ้นด้วยเดี๋ยวผม เติม MP ก่อน เอา skill มันเปิด MP หน่อยละกันเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ สีดำๆแล้วกันเนาะจะได้เห็นง่ายหน่อย สมมติว่าพอเราลากมันมาในระยะปุ๊บใช่ไหมพอลากเงาเราตีปั๊บ สังเกตหลอด MP เราเด้งนะฮะ มันเป็น skill ที่เขามักจะไว้วาง ตอนตีกับพวกบอสเนี่ยพอวางแล้วปุ๊บ เราจะสามารถ spam skill ได้ง่ายเนื่องจากว่า MP เราจะเด้งอยู่ตลอดเวลานะฮะ ก็สาย skill หนึ่งก็คือ skill เวท skill เวทแน่นอนฮะแทบทุกคลาสได้ใช้หมด ทุกคลาสได้ใช้หมดถามว่าทำไมเรามา skill นี้ฮะ Magic Impact skill นี้มันดียังไงสรรพคุณ skill ของมันก็คือ ทำให้ skill ที่ใช้หลังจากมันสมมติว่าผมกด Impact ใช่ไหม แต่ให้ดูหน่อยแล้ว นี่ผมคลาสหลักผมเป็นคลาสหอกนะฮะยังเดี๋ยวผมค่อยพูดทีหลังเนาะ skill Impact สังเกต skill นี้ของผม Dragon Tooth MP อยู่ที่5หน่วยก็ใช้อยู่ที่5หลอด MP นะฮะนี่5หลอด MP เยอะมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่ม MP แป๊บนึงเนาะ ชัดๆ ของคลาสตักเกอร์ ดึง แค่นี้พอไม่ต้องแบบจริงจังมาก สมมติว่าพอผมกดไปบน Impact ปั๊บ กด ตูมสังเกต แล้วก็ทูตผมจากใช้ 5 MP นี่เหลือแค่ 3 MP ถามว่าทำไมเหลือ 3บอกก่อน ถ้าเกิดว่าตัวที่แบบ MP เป็นเลขคี่เนี่ยมันจะหารครึ่งและเศษเนี่ยจะปัดขึ้นนะฮะคือพอกดปุ๊บ MP ผมเนี่ยจะหายไปประมาณครึ่งหลอดนะฮะหายไป3หลอด สังเกตมุมบนนี้ skill นี้ไม่ต้องนับนะ สังเกตพอเรากด skill เวทมนต์ Impact ปั๊บมันจะมีรูปตรงนี้ขึ้นนะฮะคือพอเรากด skill ต่อไป MP ที่ใช้จะลดลงครึ่งหนึ่งนะฮะอย่างกดปั๊บลดลง3หลอดนะฮะเรียบร้อย เอาจริงก็เมื่อกี้ประมาณ2หลอดครึ่งนะฮะ เอาเรามาพูดถึง skill ต่อไปของ skill เวทหน่อยดีกว่า skill นี้ เป็น Final เป็น skill ที่แรงบรรลัยนะฮะของเวทถ้าเรามีของพร้อมบิวดีๆแรงมากๆแต่ข้อเสียก็คือ skill นี้เราจำเป็นต้องมีแท้งอยู่ในปาร์ตี้ เพราะ skill นี้พอกดใช้ปุ๊บ monster มันจะหันมาสนใจเรานะฮะถ้าแท้งดึงมอนได้ดีพอมอนจะไม่มาสนใจเราเนาะ ใช่ skill นี้เป็น skill ที่แบบแรงมากและดึงตีได้เก่งมากนะฮะเป็น skill หมู่เนาะ แล้วก็ทำไมผมถึงแนะนำให้เล่นสายธนูกับสายเวท ง่ายๆฮะมันมี skill หมู่ที่ใช้ฟาร์มได้ง่าย อย่างของเวทเนี่ยมันจะมี skill ของนายพรานซึ่งอันนี้ผมเอาไว้พูดทีหลัง อีก skill หนึ่งก็คือ skill Rain Arrow นะฮะส่วนของเวทจะมี skill นี้เวท Storm เป็น skill ที่ถ้าเราใช้ปีกอ่ะ เวทอุปกรณ์เวทจะมี2อย่างคือคาถากับปีก ถ้าเราใช้ปีกเนี่ยวงของ Storm เนี่ยมันจะกว้างมากแล้วมันจะใช้ฟาร์มมอนได้ดี ซึ่งในนี้ status นี้ อันนี้ผมอัพเป็นเทคไว้เดี๋ยวผมเอาตัวที่มันไม่ได้อัพให้ดูแล้วกัน สำหรับสายตัวที่ไม่ได้อัพมันจะเลือกได้นะฮะ ของพวกเวท พวกธนูเนี่ย ถ้าเกิดสำหรับสายฟาร์ม drop ของจากมอนพวก drop หินพวกแร่ gem หายากหรืออุปกรณ์หายากเนี่ย เขาใช้ค่า luck นะฮะ ซึ่ง พวกสายธนูกับสายเวทมันฟาร์มง่ายอยู่แล้วเขาเลยใช้ค่า luck กัน เพื่อฟาร์มของไปขายในบอร์ดนะเดี๋ยวเรื่องบอร์ดผมจะพูดแยกอีกทีนะครับเพราะเรื่องบอร์ดมันต้องมีเรื่องให้พูด เยอะ อีกหนึ่งสาเหตุที่ผมแนะนำให้เล่นสายธนูกับสายเวทเพราะว่ามันสามารถโยกจากสาย damage เนี่ย เรามาเล่นสายช่างได้สายช่างหรือว่า tech อันเนี้ยมันเอาไว้สร้างของนะเพราะว่า เวทกับธนูเนี่ยมาดึง damage มาจาก status Dex ทั้งคู่นี่ มันมาดึงมาทั้งคู่สำหรับตัว Dex เนี่ย DX ตรงเนี้ยมันเอาไว้สำหรับพวกสายหาของสายตีบวกโดยเฉพาะซึ่งถ้าเราใช้ status ที่มันเป็น tech เนี่ย ความสามารถด้านการชำนาญการสร้างของหรือว่าพวกการตีบวกแร่มันจะเพิ่มขึ้น สามารถตีบวกได้ง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็อีก skill หนึ่งของ skill เวทที่คนส่วนใหญ่เขาแนะนำจะมาใช้กันก็คือ skill นี้ MP Charge ส่วนมากเขาจะอัพแค่เลเวล1หรือไม่ก็ใช้ skill ดวงดาว skill ดวงดาวคืออันนี้ฮะ แล้วก็ดวงดาวนี้ Star Gem skill ดวงดาวนี้สามารถหาซื้อได้ตามบอร์ดนะฮะแต่ว่าค่อนข้างราคาจะแพงเนาะ โอเคฮะก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการแนะนำ trick มือใหม่ ก็ trick ของผมมันไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีอะไรมากเป็นแค่จากประสบการณ์โดยตรงของผมนะฮะก็จริงๆสำหรับเกมนี้ให้แนะนำเนาะไม่ต้อง play safe มากเกินไปก็ได้ ก็เพราะว่าเนื่องจาก status เนี่ยอย่าง status ของผมใช่ไหมก็ตายมาแล้ว 2,000 ครั้งเป๊ะๆนะฮะ ผลการเล่นเนี้ยถ้าเรายิ่งแบบเวลาเล่นเยอะฆ่ามอนเยอะเดินทางไกลหรือว่าตายเยอะเนี่ยเราจะ เขาเรียกว่าไงมันจะมีรางวัลตรงนี้มาให้ซึ่ง ยิ่งตายเยอะมันยิ่งแจกแต่ว่าผมถึง 2,000 แล้วมันไม่มีแจกแล้วก็มันได้มีแจกแค่ 2,000 เอ้ย 1,000 เท่านั้นนะฮะ ก็สำหรับไกด์ผมมันไม่ได้ดีเลิศประเสริฐอะไรมากสามารถเอาไปปรับใช้ได้แต่ว่าอย่างน้อยผมหวังว่า ไกด์ครั้งนี้ของผมเนี่ยจะพอเป็นตัวช่วยให้ท่านผู้ชมที่คิดจะมาเล่นเกมนี้ได้สนุกกับเกม toramonline นะฮะ ก็อีกปัญหาหนึ่งเลยก็คือสำหรับผู้เล่นก็คือการหลงทาง อันนี้ไม่ต้องคิดมากครับเราเป็นกันทุกคนเนาะก็สำหรับพวก quest ที่มันไม่ได้บอกหรืออะไรเงี้ยให้อ่านรายละเอียด quest ให้ดีๆนะฮะ มันจะช่วยเราในการทำ quest ให้ง่ายขึ้น สำหรับเกม Toram มันเป็นเกมที่ไม่ตายตัวฮะ คลาสอย่างเช่นแบบคุณหยิบไม้เท้ามาจะเอาไม้เท้าเป็นไม้เท้ากายภาพก็ได้ ถึงมันจะไม่สุดแต่ว่ามันจะเป็นความสนุกในแบบของเรานะฮะ เกมนี้สายอาชีพที่ผมแนะนำคือแค่แนะนำสำหรับตัวละครแรกเท่านั้น อย่างสังเกตของผมจะมี slot character ค่อนข้างเยอะ slot character นี่ จะมีอยู่ประมาณนี้ ซึ่งสังเกตเหมือนกัน ตัวนี้ผมเล่นหอก ตัวนี้ผมเล่นดาบ assassin ตัวนี้เล่นสนับมือ ตัวนี้เล่นดาบเวท ตัวนี้เล่นเวท ซึ่งแน่นอนฮะถ้าตามปกติมันจะมี character slot character มาให้ประมาณ 1-3 ช่อง ในตอนต้นเกมนะ เท่าที่ผมตอนเริ่มเล่น ผมเริ่มเล่นเกมนี้มาประมาณ 2-3 ปีที่แล้วได้ แต่ว่าผมไม่ค่อยมาฟาร์มเกมอันนี้มากนะ เพราะว่าไปติดเกมอื่น อย่างเช่น Rainbow Six หรือ Minecraft อยู่นะ สำหรับไกด์ข้างหน้าผมใครอยากรู้เรื่องอะไรก็บอกกันได้ จะเป็นเรื่องการบอร์ดพวกเรื่องบอร์ดตรงนี้ บอร์ดซื้อขาย หรือว่าจะเป็นพวกเรื่องสายอาชีพบอกถามกันมาได้นะฮะ ซึ่งสายอาชีพเนี่ยผมขอบอกก่อนเลยละกันว่า ผมเป็นคนที่มีงบประมาณไม่มาก ทำมาแล้วอาจจะ แสดงให้ได้ไม่สุด ต้องขออภัยไว้ก่อนนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนถึงตรงนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าจ้าบาย